สวัสดีครับ แฟนคลับเสี่ยวบุตรนะครับ วันนี้จะฟังมันวินี Wisdom นะครับ พี่มาร์คบอกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของหุ้นสิบเด้ง หรือหุ้นที่ให้ผลตอบแทนสูงสุดแต่ละปีนะครับ มีคุณสมบัติแบบเดียวกันนะ ได้ไอเดียมาจากเป็นบทความนะครับ ที่สัมภาษณ์พี่มาร์คมิเนวินีนะคุณไลล่านะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของหุ้น Big Winning นะครับ จะมี criteria ครับ จะมีคุณสมบัติเหมือนกันเลย นี่เป็นการยืนยันนะครับของพี่มาร์คมิเนวินีซึ่งเป็น แชมป์ฮะ เป็นนักเทรดระดับแชมป์ ยู เอส Investing Championship ครับ แกบอกว่าฮะ แกบอกว่า หุ้นกลุ่มนะ อย่าเพิ่งเชื่อนะว่าหุ้นกลุ่ม นางฟ้าทั้งเจ็ดนะครับใช่ไหม Magnificent Seven เนี่ย จะเป็นผู้นำตลาดไปตลอด เพราะทุกอย่างมีวัฏจักรครับ และไม่มีหุ้นตัวไหนที่ปลอดภัยจากการตกต่ำนะครับเนี่ยพี่มาร์คพยายามบอกแล้วว่า อย่าพยายามอย่าได้ยึดติดนะว่าเออหุ้น ที่เคยนำตลาดในอดีตนั้น มันจะนำตลาดในอนาคตต่อไปนะครับ เรื่องนี้ผมแนะนำอ่าน ebook ผมนะครับ เคล็ดลึกเทรดหุ้น True Market Leader นะครับ มีขายแอปเมมาร์เก็ตนะ ก็เป็นการ เป็นการแนะแนวทางนะเออเนี่ย ถ้าเราจะหาหุ้นที่จะเป็น True Market Leader ต้องทำไงบ้างครับ แล้วก็จะมีเคล็ดลับ ที่นักเทรดชั้นเซียนนะ ที่ผม ค้นแล้วว่าเออพวกเขาเนี่ย ได้กำไรมหาศาลจากการเทรดเฉพาะหุ้น True Market Leader ไม่ว่าจะเป็น จิมร็อบเปลไม่ว่าจะเป็นดีพักอัปเปานะครับ โอลิเวอร์เคลนะ พวกเขาเนี่ย ใช้หลักการเนี่ย ถ้าสนใจก็เปิดใจเรียนรู้นะ คือผมต้องบอกนะว่า ตอนนี้ผมเปิดตลาดนะ ผมไม่ได้โฟกัสที่ ตลาดหุ้นไทยอย่างเดียวนะ เพราะว่าผมมองว่า เออ ไหนๆเนี่ย เรามีความรู้แล้วทำไมเราไม่ใช้ความรู้ให้มันถูกสิ่งแวดล้อม ที่มันเรียกว่า อ่า ที่มันส่งเสริมความรู้เราครับ ผมเลย ย้ายเงิน ไปลงในตลาดหุ้นอเมริกาฮะ แล้วก็หุ้นจีนนะ หุ้นฮ่องกงนะฮะ หุ้นอเมริกาตอนเนี้ยบ้านเราไม่ได้เป็นอะไรที่ไกลตัวนะ ย้ำนะครับ บางคนอาจจะ หลง อาจจะคิดผิดเข้าใจผิดว่า เดี๋ยวอเมริกาตอนเนี้ยต้องซื้อด้วยเงินก้อนโตๆนะ ต้อง ต้องมีค่าคอมมิชชั่นสูง มีจริงครับ บางโบรกเขายังคงคิดค่าคอมสูง แต่แอปดามอะครับ นี่ผมไม่ได้ค่าโฆษณานะ แต่ผมใช้แล้วผมมองว่ามันดี แอปดามเนี่ย คุณสามารถเทรดหุ้นอเมริกาได้ เงินน้อยก็เทรดได้ครับ แต่อย่า day trade นะครับ คุณสามารถ swing trade ได้ แล้วก็ถือยาวได้ลงทุนได้ครับ ซื้อหุ้นได้ตั้งแต่ ห้าสิบ เหรียญฮะ ขึ้นไปนะ ซึ่งเงินน้อยเทรดได้แล้วก็เขาเอา เรียกว่าหุ้นอเมริกามาทั้งกระดานให้คุณเทรดเลยครับ สองทุ่มครึ่งเริ่มนะครับตลาดเปิดซึ่งเราไม่นอนซึ่งเป็นเวลาที่ดีนะ ใครมาประจำเนี่ยผมว่าคุณสามารถเทรดหุ้นอเมริกาได้นะนี่ที่เป็นเป็นคำ เป็นคำแนะนำจากคนที่ใช้งานจริงนะไม่ได้ไม่ค่าโฆษณานะครับก็เนี่ยหุ้นอเมริกานะเปิดใจครับเปิดใจลองศึกษาดูนะรับรองว่าการได้หุ้นที่กำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในแต่ละรอบมีมีครับผมแค่ผมไปแย่ๆก็ก็เห็นนะครับนะ กลับมาครับ พี่มาร์ค เมเนวินี่นะแกบอกว่า หุ้นที่นำตลาดในอดีต มันจะ ไม่สามารถจะนำตลาดได้ตลอดไปเพราะวัฏจักรก็มีขึ้นลงครับ แกยังบอกเลยนะว่าการที่หุ้น Apple Microsoft หรือ Google เนี่ยยังคงวิ่งขึ้นอย่างยาวนานนำตลาดยาวนานเนี่ย ถือว่าผิดปกตินะครับผิดธรรมชาตินะเพราะว่า ในประวัติศาสตร์นั้นอ่ะมันเคยมีหุ้นประเภท Nifty ห้าสิบ ครับ เคยรุ่งเรืองมากในในปีในยุค หกสิบ เจ็ดสิบ นะเช่น Avon Polaroid แต่ส่วนใหญ่ในปัจจุบันนั้นมันก็ล้มหายตายจากมาละ รอดมาได้เพียงแค่สองตัวคือ Coca-Cola กับ American Express ดังนั้นเนี่ย คุณอย่าได้ ยึดติด กับหุ้นนำตลาดตัวเดิมๆครับแต่พยายามต้องขยันทำการบ้านครับ คุณอย่าดูเพียงแค่พื้นฐานนะ แต่ต้องดูเทคนิคด้วยครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า พื้นฐานอ่ะ มันเป็นสิ่งที่ใครๆก็รู้ได้ง่ายๆครับ ที่สำคัญครับพี่มากว่าราคานั้นมักจะสะท้อน การคาดการณ์ในอนาคตล่วงหน้าล่วงหน้านะครับเพราะว่า แท้จริงครับตลาดหุ้นราคาหุ้นในปัจจุบันนะครับนี่เป็นสิ่งที่มือใหม่ต้องยอมรับให้ได้นะว่า ราคาหุ้นที่สะท้อนปัจจุบันนั้น ราคาหุ้นที่ที่แสดงในปัจจุบันนะมันจะสะท้อนอนาคตไปแล้วฮะ ล่วงหน้าไปแล้ว นี่จึงเป็นวลีของคำที่ว่า ราคาหุ้นคือกลไกของการคาดการณ์ครับหรือที่เราเรียกว่า ซื้อตามข่าวลือ ขายเมื่อข่าวจริงออกครับนะนี่เป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับไปได้นะบางครั้งเนี่ยบริษัท กำไรมาดีเลยแต่หุ้นกลับร่วงครับง่ายๆนะ Nvidia นะ โหยงบดีมากครับแต่ราคาจบรอบครับเนี่ย นี่เป็นสิ่งที่คุณต้องยอมรับความจริงของตลาดได้ว่า อย่าได้ ซื้อขายเพียงแค่ดูพื้นฐานครับแต่ดูกราฟด้วย ขณะเดียวกันครับ ชัดเจนนะตัวอย่างที่จะคือว่าบางบริษัท กำไรห่วยแตกมากแต่ราคากลับพุ่งครับเพราะว่านักลงทุนนั้น มักซื้อขายครับอนาคตที่เขาคาดการณ์ ก่อนที่ข่าวจะออก ดังนั้น ให้ดูกราฟประกอบด้วยครับ ถ้าคุณพบว่าเฮ้ย หุ้นตัวนั้นนะกราฟสวยพื้นฐานสวยไปคู่กันซื้อได้ครับแต่ว่า ถ้ากราฟแย่พื้นฐานดีต้อง เอ๊ะไว้ก่อนนะครับต้องระวังให้ดีนะครับเพราะว่าอาจจะจบรอบแล้วก็ได้นะเพราะว่าพื้นฐานมักจะไม่ทันราคานะครับนี่คือความจริงการเทรดนะครับ แล้วกลยุทธ์การหาหุ้นตัวใหม่ล่ะหุ้น True Market Leader ตัวใหม่โดยเฉพาะหุ้นเทคโนโลยีนะ พี่มากว่า หุ้นนางฟ้าทั้งเจ็ดนั้น อาจยังไม่จบรอบนะครับแต่ โอกาสวิ่งแรงๆนะวิ่งระดับสิบเด้งนะ น้อยลงนะฮะ เหลือน้อยลงแล้วเพราะว่ามูลค่าสูงเกินไป โดยเฉพาะเนี่ย มูลค่าสูงเกินหนึ่งล้านล้านดอลลาร์แทบทุกตัวแล้วหุ้นนางฟ้าทั้งเจ็ดดังนั้นนะ โอกาสจะวิ่งแรงๆนั้นไม่มีแล้วถ้าคุณเป็นนักเทรดสายโมเมนตัมนะ อย่าได้ ฝากชีวิตไว้กับหุ้นเทคโนโลยีตัวเดิมๆครับพยายามครับ ถ้าคุณอยากได้ผลตอบแทนโดดเด่นนะ ให้ต้องมองหามองหาหุ้นเทคโนโลยีตัวใหม่ครับ เหมือนตอนที่ Amazon กำลังทะลุทำ New High หรือ Microsoft ทำต้นเทรนด์ฮะซึ่งตอนนั้น Microsoft Amazon ยังเป็นหุ้นกลางๆเลย ที่คนไม่รู้จักครับ แต่ข่าวดีนะพี่มาร์คบอกเลยว่า อเมริกาเนี่ย ยังเต็มด้วยนวัตกรรมครับ ยังเต็มด้วยนวัตกรรม และจะมีบริษัทเทคโนโลยีใหม่ๆดีๆ ดาวรุ่งตัวใหม่โผล่มามากมายครับนี่เป็นเรื่องจริงที่ผมอยากจะบอกพวกคุณนะว่า ถ้าคุณอยากจะได้กำไรดีๆได้ True Market Leader นะ พยายามเข้าไปเทรดในตลาดที่มันมี หุ้น ที่มันเป็นหุ้นระดับพรีเมียมครับหุ้นที่มันจะเป็นดาวรุ่งตัวใหม่ที่ยิ่งใหญ่ครับ หา next Amazon หา next Microsoft หรือหา next Tesla เนี่ยหาเจอครับรับรองว่ามีครับเพราะว่าอเมริกาถึงแม้อเมริกาเนี่ย ตอนนี้อาจจะดูว่าเฮ้ย เทคโนโลยีอาจจะดูแผ่วๆแต่มันก็ มีบริษัท ต่างประเทศเข้ามาจดทะเบียนอเมริกาเหมือนกันนะเนี่ย ตลาดอเมริกาครับผมว่าจุดแข็งอเมริกามีจุดหนึ่งที่ หา ชาติใดตีได้นั้นไม่ใช่จีนก็ตียากคือ Wall Street นะ ตลาดการลงทุน ตลาดการเทรดครับตลาดเงินทุนนะครับอเมริกาแข็งแกร่งมาแล้วเป็นจุดแข็งที่ผมว่า ถ้าทรัมป์เอามายึดเป็นจุดแข็งผมว่า ตียากครับแข็งแรงมากดังนั้นเนี่ยอย่าได้มองข้ามตลาดอเมริกาถ้ามีโอกาสลองไปศึกษาและก็เรียนรู้นะครับที่สำคัญนะ หุ้นอเมริกาครับมันมี แหล่งข้อมูลครับเว็บไซต์ที่เขาทำข้อมูลเกี่ยวหุ้นอเมริกาไม่ว่าจะพื้นฐานไม่ว่าจะเป็น กราฟไม่ว่าจะเป็นค่า relative strength โอ้โห ข้อมูลเขาแน่นมากครับถ้าสมมติง่ายๆคือ ไอ บี ดี ครับเขามีข้อมูลขนาดนั้นเนี่ย ข้อมูลที่ดีมากพอนะ ทั้งกราฟทั้ง พื้นฐานมันก็สามารถเป็นแต้มต่อได้นะ นี่เป็นสิ่งที่ผม เพิ่งยอมรับได้ เพราะแต่ก่อนผมนะชอบแบบหาหุ้นเอง ซึ่งอิเล็กเคขะแล้วก็มั่วแล้วก็ ไม่มั่นใจมันก็ซื้อหวานครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่แย่นะ พี่มาร์คชอบบอกเสมอว่าการกระจายความเสี่ยง ไม่เคยเป็นผลดีสำหรับการปั้นพอร์ตนะฮะ นี่เป็นเรื่องจริงนะ ต่อมาครับ แล้วหลักการสำคัญในการหาหุ้น leader ทำไมครับ พี่มาร์คแนะนำเกณฑ์ง่ายๆนะ หุ้น True Market Leader นะครับ มีเหมือนกันนะครับ คือ ราคาต้องอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันครับ จะเป็น เอส เอ็ม เอ ก็ได้นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น เอส เอ็ม เอ นะ ถ้าเป็นเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันใน เอส เอ็ม เอ นะ แล้วก็ ค่าเฉลี่ย สองร้อย วันนั้นต้อง ชี้ชันขึ้น แสดงว่าราคาเป็นแนวโน้มขาขึ้นในระยะยาวนะครับ แล้วก็หุ้นอยู่ใกล้หรือทำจุดสูงสุดใหม่ในรอบ ห้าสิบสอง สัปดาห์ครับ ห้าสิบสอง week high อยู่ใกล้ครับ พวกเนี้ยสแกนได้หมดเลยนะ พี่มาร์คเน้นย้ำนะครับว่าหุ้นที่วิ่งจาก สิบ ไป หนึ่งร้อย ได้ หุ้นที่วิ่ง สิบ เด้งได้นะครับ ต้องทำ new high ตลอดทาง มันไม่มีทางเลยที่เกิดขึ้นกับหุ้นที่อยู่ในรายชื่อ ห้าสิบสอง week low ครับ ดังนั้นถ้าคุณอยากได้หุ้น สิบ เด้ง ต้องมองหาเฉพาะหุ้นที่อยู่ใกล้ ห้าสิบสอง week high เท่านั้นนะครับ อย่าหาหุ้น ห้าสิบสอง week low ครับ เพราะว่านั่นโมเมนตัมขาลงครับ แล้วนักลงทุนเชิง value กับนักลงทุนเชิงเทคนิค มันเป็นยังไงครับ มันมีความต่างกันยังไง พี่มาร์กเนี่ย ด้วยด้วยความที่แกเป็นสายสายหุ้นเทคนิคครับ สายโมเมนตัมนะ แต่นั้นเนี่ย ไอการให้คุณค่ากับ สาย value เนี่ยอาจจะทำให้สาย value นั้นขัดใจได้นะ ต้องบอกตรงนะว่า คือผมสังเกตหลายครั้งพี่มาร์คมักจะมีมุมมองเกี่ยวกับ value เนี่ย การซื้อหุ้นเชิงคุณค่านั้น มันมันไม่ตรงจริตแก มันมันขัดใจแกนะแกบอกว่า แกเสริมนะว่า นักลงทุนบางคนเนี่ยอาจชอบหาหุ้น laggard ครับ หรือหุ้นที่ถูกทุบ เช่นมีข่าวร้าย กำลังเทรดใกล้จุดต่ำสุด ซึ่งไม่ผิดนะ แต่ ถ้าคุณอยากได้หุ้นสิบเด้งในเวลาอันสั้นนะครับ คุณต้องมาหุ้นผู้นำครับ ที่ไปต่อได้ไกลๆครับ ซึ่ง มักจะอยู่ในกลุ่มที่ทำ New High เท่านั้นฮะ โอเคล่ะ อาจจะมีบางคนที่หุ้นทุบแรงๆ มันดีดกลับมาที่เดิมก็มีครับ แต่ คุณแน่ใจได้แค่ไหนว่ามันจะดีดกลับมาเป็นตัว V ใช่ไหมฮะ แตกต่างจากหุ้นที่ทำ New High ห้าสอง week high ต่อเนื่องนะ นั่นมันสะท้อนว่ามีสถาบันเข้ามารองรับ แล้วก็เข้าซื้อต่อเนื่อง ความง่ายในการได้กำไรครับ หุ้นห้าสอง week high จะได้กำไรมากกว่ายิ่ง คุณเทรดในตลาดที่มันมันมีหุ้น True Market Leader ซึ่งพื้นฐานรองรับมีสถาบันเข้าเทรดนะอย่างต่อเนื่องนะผมว่าซื้อหุ้นห้าสอง week high ได้เปรียบมากกว่าซื้อหุ้นห้าสอง week low แน่นอนครับ โดยสรุปนะครับ ถ้าคุณ อยากเป็นคนหนึ่งที่ ได้หุ้นสิบเด้งหรือหุ้น True Market Leader ตัวต่อไปนะครับ ต้องมองหาตั้งแต่ มันยังไม่เป็นที่พูดถึงครับ แต่ ดูง่ายๆนะครับ สแกนดูง่ายๆนะ มันต้อง ยืนอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันครับ ดูพฤติกรรมราคาครับ แล้วก็ อยาก ข้อที่เน้นย้ำนะครับ อยากให้คุณ พยายามหาหุ้นที่อยู่ใกล้ ห้าสิบสอง week high เข้าไว้ แล้วก็พยายามดูการทำฐานราคา ผมยังชื่นชอบสิ่งที่ ปู่โอนิวนะสาย CANSLIM บอกว่า หุ้นที่ทำห้าสิบสอง week high และทำรอบใหญ่นะ มักจะทำฐานราคา cup with handle เสมอครับ ไม่ได้ทำฐานราคา วี ซี พี แบบพี่มาร์คเสมอ พยายามมองหาหุ้นทำฐานราคาแบบนั้นเอาไว้ มีโอกาสที่คุณจะได้กำไรก้อนโตจากมันแน่นอนครับนะฮะเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ